นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยักเข ภันเต สังโฆ ปะฏิชานาตุ มะยัง ภันเต เอตัง ปะทีปะยุคัง สะปะริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชานัตถายะ อิมัสสมิง อุโปสถาคาเร นิยาเทมะ สาธุโน ภันเต อะยังเตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนันทายะ ปะทีปะยุคัสสะฐานัสสะ อานิสังโส อัมหา กัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัจจะ ปิยะชนานัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ